ครับผมมีป่าลึกแห่งหนึ่งนะฮะแล้วก็มีเต่าตัวน้อยอยู่ตัวหนึ่ง
ฮะ ครับ
เต่าตัวนี้มีพฤติกรรมประหลาดมากครับ
เป็นยังไงครับ
มันปีนขึ้นไปบนต้นไม้สูงๆครับ
ฮะ
ปีนขึ้นไปจนถึงยอดเลยนะแล้วมันก็ดีดตัวพุ่งลงมา
ฮะ ฮะ เต่าเนี่ยนะ
แล้วมันก็ร่วงลงมาเลยเพราะมันเป็นเต่ามันก็ร่วงลงมาตกลงพื้นกระแทกกุกกักกุกกักกุกกักกุกกุก
เป็นเต่าแล้วจะขึ้นไปบนยอดไม้แล้วจะบินลงมาหรือไง
ดูเหมือนเต่าจะฆ่าตัวตาย
เออ
<laughs> หรือพยายามจะบินอะไรสักอย่าง
ทำไมเพราะอะไร
มันยังไม่ทำครั้งเดียวมันก็ปีนขึ้นไปอีกโดดลงมาอีกก็หล่นลงมาอีก
สงสัยมันเครียดกับสถานการณ์บ้านเมือง
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่จบสักทีปีใหม่ผ่านมายัง
ไม่รู้เหมือนกัน
มึนๆกันอยู่
ยังไม่พอแค่นั้นมันก็ทำอีกทำจนกระทั่งหลายสิบครั้งมากในเหตุการณ์เดียวกันนั้นน่ะมีอยู่นกสองตัวเกาะอยู่อีกกิ่งไม้หนึ่งกอดอกดูเต่าตัวนี้อยู่
ฮะ
นกสองตัวนั้นอดรนทนไม่ไหวก็เลยพูดคุยกันว่า
อ่า
นี่เธอ ฉันว่าเราต้องพูดคุยกับเจ้าเต่าตัวน้อยเนี้ยอย่างจริงๆจังๆแล้วล่ะ
พูดคุยอะไรแหละครับพี่
เราคงต้องบอกมันแล้วล่ะว่ามันเป็นลูกที่เก็บมาเลี้ยง
<laughs>